สามข้อตกลงการค้าเสรีอเมริกาเหนือ จัดทำโดย นายณัฐภูมิ ด่านหินถา เลขที่ 1 นายบรรณสร กันทา เลขที่ 2 นายกฤษดา กาวิน เลขที่ 6 เสนอ คุณครูสุภาพร เจริญผล NAFTA เป็นข้อตกลงการค้าเสรีระหว่างสหรัฐ แคนาดา และเม็กซิโก เริ่มใช้ในปีพุทธศักราช 2537 มีเป้าหมายลดอุปสรรคทางการค้าและภาษี ส่งเสริมการลงทุน การแข่งขันที่เป็นธรรม และเพิ่มการค้าระหว่างสามประเทศ
ข้อตกลงการค้าสหรัฐอเมริกาเหนือ เม็กซิโก แคนาดา United States-Mexico-Canada Agreement เป็นข้อตกลงการค้าใหม่ แทนที่ข้อตกลงการค้าเสรีอเมริกาเหนือ หรือนาฟตา ซึ่งเป็นกลุ่มรวมเศรษฐกิจ โดยบรรลุการเจรจาการตกลงเมื่อวันที่ 30 กันยายน พ.ศ. 2561
CUSMA คือชื่อเรียกของ USMCA เวอร์ชันแคนาดา มีเนื้อหาเหมือนกัน ยืนยันความร่วมมือทางเศรษฐกิจและการค้าในอเมริกาเหนือ ช่วยให้ธุรกิจแคนาดาเข้าถึงตลาดสหรัฐและเม็กซิโกอย่างมั่นคง และป้องกันผลประโยชน์ของแคนาดาในการค้า
นโยบายทางเศรษฐกิจ 1. ด้านการค้า ส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ ลดอุปสรรคทางการค้า เช่น ภาษีศุลกากร สนับสนุนการใช้มาตรฐานสากลในการค้าขาย 2. ด้านทรัพย์สินทางปัญญา คุ้มครองสิทธิบัตร เครื่องหมายการค้า และลิขสิทธิ์ ป้องกันการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญา 3. ด้านการพิพากษาและข้อพิพาท จัดตั้งกระบวนการไกล่เกลี่ยข้อพิพาททางการค้า คำนึงถึงมาตรฐานสิ่งแวดล้อม สุขภาพ และความปลอดภัย 4. ด้านสินค้าเกษตร เน้นความสำคัญของสินค้าเกษตร ช่วยเหลือเกษตรกรให้แข่งขันในตลาดโลกได้
และความสัมพันธ์กับประเทศไทย แม้ประเทศไทยจะไม่ใช่สมาชิกของสามข้อตกลง แต่ก็ได้รับผลกระทบทางอ้อมทั้งโอกาสและความท้าทาย ทำให้ประเทศไทยต้องพัฒนาและทำข้อตกลงการค้าเสรีของตนเองเพื่อรักษาความสามารถในการแข่งขันไว้